เคยรู้สึกไหมว่าบางครั้งยิ่งพยายามแสดงอำนาจ ยิ่งใช้เสียงดัง ยิ่งสั่งการ ผลลัพธ์ที่ได้กลับเป็นความขัดแย้ง และความรู้สึกต่อต้านจากคนรอบข้าง แล้วถ้ามีวิธีสร้างอำนาจที่ไม่ต้องออกแรงเลยล่ะ อำนาจที่ทำให้คนเกรงใจจากความเคารพอย่างแท้จริง วันนี้เราจะมาไขรหัสปรัชญาจากปราชญ์จีนโบราณ ที่สอนวิธีสร้างอำนาจเงียบอันทรงพลังนี้ เป็นแนวคิดที่ฟังดูเรียบง่าย แต่ลึกซึ้งอย่างไม่น่าเชื่อ และถ้าเราเข้าใจแก่นแท้ของมัน ชีวิตเราจะเปลี่ยนไป เราจะพบกับความสงบ ความสำเร็จ และความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นอย่างที่เราอาจคาดไม่ถึงเลยทีเดียว เชื่อได้เลยว่าเนื้อหาต่อไปนี้กลั่นกรองมาแล้ว เพื่อให้เรานำไปใช้ได้จริง และเห็นผลลัพธ์ด้วยตัวเอง ปราชญ์จีนโบราณท่านหนึ่ง Lao Tzu เคยกล่าวไว้ว่า น้ำที่อ่อนโยนที่สุด สามารถสลายหินที่แข็งแกร่งที่สุดได้ นี่คือหัวใจสำคัญของสิ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้ คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดคิดว่าอำนาจ คือการแสดงออกที่แข็งกร้าว คือการสั่งการ การควบคุมหรือการข่มให้ผู้อื่นยอมทำตาม แต่วิธีนั้นมักนำไปสู่ความขัดแย้ง ความตึงเครียดและเป็นอำนาจที่ไม่ยั่งยืน เพราะมันไม่ได้มาจากความเต็มใจ แต่มาจากความกลัว ปรัชญาเต๋าหรือแนวคิดของเต๋าได้เสนอแนวคิดที่แตกต่างออกไป นั่นคืออำนาจเงียบ อำนาจที่เกิดจากความเข้าใจในธรรมชาติ ความอ่อนโยนและการกระทำที่สอดคล้องกับกฎธรรมชาติ เป็นอำนาจที่สร้างความเกรงใจและความเคารพจากภายใน โดยที่เราแทบไม่ต้องออกแรงหรือใช้กำลังใดๆเลย วันนี้เราจะมาเรียนรู้หลักการสำคัญเหล่านี้ จากคำสอนของปราชญ์จีนโบราณ เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สร้างความสำเร็จและความสุขที่แท้จริงให้กับตัวเราเอง หลักการแรกที่สำคัญที่สุดเลยคือ การเข้าใจธรรมชาติของเต๋า เต๋าในที่นี้ไม่ใช่เรื่องศาสนาที่ซับซ้อน แต่หมายถึงวิถีหรือกระแสของธรรมชาติอันเรียบง่าย เป็นกฎเกณฑ์ที่ควบคุมทุกสิ่งในจักรวาล รวมถึงความสมดุลของหยินและหยางด้วย ลองนึกภาพตาม หยินคือพลังแห่งความมืด ความเย็น ความสงบ ส่วนหยางคือพลังแห่งแสงสว่าง ความร้อน การเคลื่อนไหว ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนมีสองสิ่งนี้ประกอบกันอยู่ และคัมภีร์คำสอนของ Lao Tzu ได้อธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างลึกซึ้งมาก เมื่อเราเข้าใจและดำเนินชีวิตสอดคล้องกับเต๋า หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆคือสอดคล้องกับกระแสของธรรมชาติ ชีวิตเราจะราบรื่นขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น และพบกับความสุขได้ง่ายขึ้นมาก เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนเราพายเรือไปตามกระแสน้ำ มันย่อมง่ายกว่า และไปได้เร็วกว่าการพยายามพายเรือทวนกระแสน้ำ มันง่ายกว่าอย่างแน่นอน แล้วเราจะนำหลักการนี้มาปรับใช้ในชีวิตได้อย่างไร เริ่มต้นจากการสังเกตและทำความเข้าใจกฎธรรมชาติรอบตัวเรา เช่นการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาล วัฏจักรของชีวิต ความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนสิ่งต่างๆเหล่านี้ ล้วนดำเนินไปตามวิถีของมัน จากนั้นลองฝึกยอมรับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น และปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ แทนที่จะพยายามฝืนหรือต่อต้านมัน และที่สำคัญคือการปล่อยวางความต้องการ ที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเรา เพราะความจริงแล้วเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ การปล่อยวางจะทำให้ใจเราเบาสบายขึ้นเยอะเลย หลักการที่สองคือหวูเหวย หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้มาบ้าง หวูเหวยแปลตรงตัวว่าการไม่กระทำ แต่มันไม่ได้หมายความว่า ให้นั่งเฉยๆไม่ทำอะไรเลย หวูเหวยในความหมายของเต๋า คือการกระทำในสิ่งที่จำเป็นอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด โดยไม่ฝืนไม่ปรุงแต่งจนเกินพอดี และไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นมากจนเกินไป นักคิดชาวตะวันตกชื่ออลันวอตได้อธิบายแนวคิดหวูเหวยนี้ไว้อย่างน่าสนใจว่า มันคือการปล่อยให้สิ่งต่างๆดำเนินไปตามครรลองของมัน โดยที่เราเข้าไปแทรกแซงน้อยที่สุด ลองนึกภาพตัวอย่างในชีวิตประจำวันดู การฟังอย่างตั้งใจเวลาที่มีคนพูดกับเรา แทนที่จะรีบขัดจังหวะหรือรีบตัดสินเขา นั่นก็เป็นรูปแบบหนึ่งของหวูเหวย หรือการปล่อยให้ความคิดดีๆ ไอเดียใหม่ๆ มันผุดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ แทนที่จะเค้นสมองบังคับให้ตัวเองคิดให้ออก นั่นก็ถือว่าใช่เช่นกัน รวมไปถึงการดูแลร่างกายของเรา ด้วยการกินอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอ แทนที่จะโหมทำงานหนักจนร่างกายทรุดโทรม แล้วเราจะฝึกฝนหวูเหวยในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ลองเริ่มจากการสังเกตตัวเองดูว่า อะไรคือสิ่งที่ต้องทำจริงๆ และอะไรคือสิ่งที่เราแค่อยากทำเพราะความเคยชิน หรือเพราะความคาดหวังของคนอื่น จากนั้นลองฝึกปล่อยวางความคาดหวัง และความกลัวในผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น เชื่อมั่นในกระบวนการและปล่อยให้สิ่งต่างๆ มันคลี่คลายไปตามธรรมชาติของมันบ้าง บางทีผลลัพธ์ที่ได้อาจจะดีกว่าที่เราคิดไว้เสียอีก หลักการที่สามซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของอำนาจเงียบเลย นั่นคือความอ่อนโยนสยบความแข็งกร้าว ฟังดูอาจจะขัดกับความรู้สึกของใครหลายคน ที่คิดว่าความแข็งแกร่งเท่านั้นที่จะเอาชนะได้ แต่ในปรัชญาเต๋าความอ่อนโยน ความยืดหยุ่น และความอ่อนน้อมถ่อมตนต่างหาก ที่สามารถเอาชนะความแข็งแกร่ง ความดื้อรั้น และความก้าวร้าวได้อย่างแท้จริง ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ เจ็ดสิบแปด กล่าวไว้ว่า ทั่วทั้งโลกไม่มีสิ่งใดอ่อนและนุ่มนวลกว่าน้ำ แต่ในการโจมตีสิ่งที่แข็งและแกร่ง ไม่มีสิ่งใดสามารถเอาชนะน้ำได้ เห็นได้ว่าแม้น้ำจะดูอ่อนโยน แต่พลังของมันมหาศาลเพียงใด มันสามารถสลายหินผาที่แข็งแกร่งให้พังทลายลงได้ หรือลองดูต้นอ้อที่ลู่ไปตามแรงลม มันย่อมอยู่รอดได้ดีกว่าต้นไม้ใหญ่ที่แข็งทื่อ ที่พร้อมจะหักโค่นลงเมื่อเจอพายุใหญ่ และในชีวิตประจำวันของเราก็เช่นกัน การเจรจาต่อรองด้วยท่าทีที่ใจเย็นสุภาพ มักจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการใช้กำลังข่มขู่ หรือการขึ้นเสียงใส่กัน แล้วเราจะนำหลักการนี้มาปรับใช้ได้อย่างไร เริ่มต้นจากการฝึกฝนความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น พยายามทำความเข้าใจในมุมมองของเขา หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยตรงถ้าไม่จำเป็น และที่สำคัญคือการใช้คำพูดที่สุภาพและอ่อนโยน แม้ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดหรือยากลำบาก ความอ่อนโยนไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นความแข็งแกร่งในอีกรูปแบบหนึ่ง ที่ทรงพลังกว่าที่เราคิดเยอะเลย หลักการที่สี่คือการเป็นผู้นำที่แท้จริง ตามแนวทางของปรัชญาเต๋า ผู้นำในแบบเต๋าไม่ใช่คนที่คอยออกคำสั่ง หรือพยายามควบคุมทุกอย่างให้อยู่ในกำมือ แต่เป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจ คอยสนับสนุนและนำทางให้ผู้อื่น สามารถดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของตัวเองออกมาได้ ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ สิบเจ็ด กล่าวถึงผู้นำที่ดีที่สุดว่า เป็นผู้ที่เมื่อทำงานสำเร็จลุล่วงแล้ว ผู้คนต่างพูดว่าพวกเราทำสำเร็จด้วยตัวเราเอง นี่คือสุดยอดของความเป็นผู้นำ คือทำให้คนอื่นรู้สึกว่าพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ คุณสมบัติสำคัญของผู้นำที่แท้จริงตามแบบเต๋าคือ ความถ่อมตนไม่โอ้อวดตัวเอง ความเสียสละคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมก่อนเสมอ และความเมตตาปรารถนาดีต่อผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้นำแบบนี้จะรู้จักมอบอำนาจให้ผู้อื่นอย่างเหมาะสม ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม และแก้ไขปัญหาด้วยวิธีที่สร้างสรรค์ ไม่ใช่การใช้อำนาจบังคับ เรื่องที่เราจะพัฒนาตัวเองให้เป็นผู้นำแบบนี้ได้นั้น เราสามารถฝึกฝนได้จากการฟังอย่างตั้งใจ ให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของคนอื่น แม้ว่าเขาจะมีตำแหน่งต่ำกว่าเราก็ตาม ให้เราสร้างบรรยากาศในการทำงานที่เปิดกว้าง ให้ทุกคนกล้าแสดงความคิดเห็น และกล้าที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาด และที่สำคัญที่สุดคือการเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งในเรื่องการทำงานและการใช้ชีวิต เมื่อผู้นำเป็นแบบอย่างที่ดี ผู้ตามก็จะเกิดความศรัทธา และพร้อมที่จะทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่ นี่แหละคือพลังของผู้นำที่แท้จริง ที่ไม่ได้มาจากตำแหน่งแต่มาจากคุณค่าในตัวเอง มาถึงตรงนี้หลายคนคงพอจะเห็นภาพแล้วว่า อำนาจเงียบที่ปราชญ์จีนโบราณสอนนั้น มันไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อนอะไรเลย แต่มันคือการใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับธรรมชาติ การกระทำโดยไม่ฝืนธรรมชาติ หรือหวูเหวย การใช้ความอ่อนโยนสยบความแข็งกร้าว และการเป็นผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจ ไม่ใช่ผู้นำที่ใช้อำนาจสั่งการเพียงอย่างเดียว หัวใจสำคัญของเนื้อหาในวันนี้ที่อยากให้ทุกคนจำไว้ก็คือ หนึ่ง เข้าใจและดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับเต๋าหรือวิถีแห่งธรรมชาติ สอง ลองฝึกฝนหวูเหวย คือการกระทำในสิ่งที่จำเป็นอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ฝืนไม่ปรุงแต่ง และไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ สาม ใช้ความอ่อนโยน ความยืดหยุ่น และความเห็นอกเห็นใจ ในการจัดการกับความขัดแย้งและความแข็งกร้าว สี่ เป็นผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจ สนับสนุนและนำทางผู้อื่น ด้วยความถ่อมตน เสียสละและเมตตา แล้วเราจะเริ่มต้นนำหลักการเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง ลองเริ่มจากสิ่งง่ายๆเหล่านี้ดูก่อน หนึ่ง ลองใช้เวลาสักนิดในแต่ละวัน สังเกตและเรียนรู้จากธรรมชาติรอบตัวเรา ดูการไหลของน้ำ ดูการเติบโตของต้นไม้ ดูการปรับตัวของสิ่งมีชีวิต แล้วเราจะเห็นสัจธรรมบางอย่างที่ซ่อนอยู่ สอง ให้เราเลือกสถานการณ์เล็กๆในชีวิตประจำวัน แล้วลองฝึกวูเหวยดู อาจจะเป็นการปล่อยให้การสนทนาดำเนินไปอย่างเป็นธรรมชาติโดยไม่รีบสรุป หรือการทำงานชิ้นหนึ่งโดยปล่อยวางความคาดหวังในผลลัพธ์ลงบ้าง สาม ฝึกฝนการสื่อสารด้วยความอ่อนโยนและความเห็นอกเห็นใจ ลองใช้คำพูดที่นุ่มนวลขึ้น เวลาที่ต้องพูดคุยในเรื่องที่อาจจะละเอียดอ่อน หรือเวลาที่ต้องแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างออกไป ลองนำหลักการเหล่านี้ไปปรับใช้อย่างสม่ำเสมอ แล้วสังเกตผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราดู และเราเชื่อว่าคุณจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน หลายคนอาจจะถามว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับแนวคิดเรื่องอำนาจเงียบนี้บ้าง หรือมีประสบการณ์ในการนำหลักการคล้ายๆกันนี้ ไปใช้ในชีวิตแล้วได้ผลเป็นอย่างไร ลองคอมเมนต์แบ่งปันเรื่องราวของเราให้เพื่อนๆได้รับรู้ด้วย ขอให้เราค้นพบพลังแห่งความสงบภายใน และสามารถสร้างอำนาจเงียบที่แท้จริง เพื่อนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จ และความสุขที่ยั่งยืนได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง สรุปสั้น สวัสดีครับ